Vlog พาไปตามล่าหาของกินที่ดองกีดองกีมีทั้งของที่เป็นกระแสแล้วก็ของแปลกหากินยากอีกทั้งกระแสดราม่าบอกของกินในดองกี้มีแต่แพงๆมันจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ป่ะดูกันเริ่มออกเดินทางจากนนทบุรีไปที่ทองหล่อถามว่าทำไมถึงไปสาขานี้ก็ตอนนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในไทยแล้วล่ะและระหว่างเดินทางไปคือรถติดมากแม่เมื่อกี้มี
มี อีก เริ่ม ถาม
เค เอฟ ซี ด้วยเห็นปะโคตรสวยเลยเดินทางมาถึงดองกี้เป็นที่เรียบร้อยสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือหาของกินก่อนเลยเปิดที่
เดิน เปิด
corn cheese ร้อนๆเสิร์ฟมาด้วยถ้วยกาแฟจ้วงขึ้นมาให้ดูแบบคำใหญ่ๆหลังจากนั้นก็ยัดเข้าปากไปแล้วก็ทำการยืดนี่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แต่หลังจากชิมรสชาติต้องบอกเลยว่าเฮ้ยก็ข้าวโพดคลุกเนยบ้านเรานั่นแหละดูนี่ซะก่อนแท้แดมันหวานแบบหัวใหญ่มากเก้าสิบเก้าบาทเสิร์ฟมาแบบร้อนๆแบบนี้เลยกัดปุ๊บฟินปั๊บมันนี่ละลายหายไปเลยครับคำแรกติดใจคำต่อไปติดฟันกำลังจะเดินเข้าดองกี้แต่แป๊บนะคุณพี่เห็นป้ายเขาบอกว่ามีร้านเนื้อย่างที่เหมือนกับกินที่ญี่ปุ่นเลยดิฉันก็เลยขึ้นชั้นสองไปลองสักหน่อยสั่งเป็นยำสาหร่ายก็คืออร่อยถูกใจแล้วนี่คือสตูลิ้นวัวเสิร์ฟมาพร้อมหอมใหญ่หั่นฝอยชิมเข้าไปมันจะ
กำ เสิร์ฟ
feel เหมือนตุ๋นตุ๋นนิดนึงเซตเนื้อมาแบบเซตใหญ่เพื่อดับกระหายความเซียนอยากไปญี่ปุ่นวางน้องลงบนเตาอุ่นๆหลังจากน้องสุกก็ฮุกเข้าปากอือหือคืออร่อยมากน้องละลายไปกับลิ้นแทบไม่ต้องเคี้ยวถ้าจะกินชิ้นเดียวจังหวะนี้อาจจะยังนะสาวเข้าปากได้เรื่อยๆเลยค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มก็ทีเด็ดเลยล่ะสายคลีนก็อย่าลืมจิ้มเกลือนิดวาซาบหน่อยใช้คำว่าอร่อยแบบงมงายไม่ต้องลืมหูลืมตากันเลยทีเดียวแต่ที่ฉันลองครั้งแรกและคิดว่ามันแปลกคือเอาลิ้นวัวมาจิ้มกับน้ำมะนาวผลปรากฏออกมาว้าวเราจะจิ้มมะนาวไปทำไมในเมื่อน้ำจิ้มอร่อยกว่าจังหวะชุลมุนนี้แหละหันหัวไปทางไส้ทันทีนี่นะหรือไส้ที่คนเกาหลีเขาฮิตกันสามีของอีฉันก็คีบแล้วเอาเข้าปากปรากฏว่าก็คือไขมันวัวปกตินั่นแหละหลังจากกินจ่ายไป
จัด วาง อือ
สองพันห้าร้อย ก็นึกขึ้นได้ว่าข้าวกะเพราก็อิ่มเหมือนกันนะผ่านมาสองนาทีต้องมีคนเม้นว่าเมื่อไหร่จะเข้าดองกี้จ๊ะนี่ไงเข้ามาแล้วจ้ารับลูกสาวก่อนเลยวิปครีมตัวฮิตน้องที่อยู่ติดกันคือชีสพายเห็นน่ารักดีเลยหยิบมาลอง Next Station ถั่วเหลืองหมักพร้อมซีอิ๊วไข่แล้วนี่มาได้ไงอีกระปูทั้งตัวยั้วเยี้ยไปหมดอันนี้ feel cheese board ถ้าจะหอมต้องหยิบมาลองชิมนมฮอกไกโดเขาก็มีนะจ๊ะและนี่จ้า cheese stick รสเผ็ดตามด้วยทีเด็ดซอสกระเทียมกรอบคือมันมีของกินน่าช็อปเยอะมากเรียกได้ว่าหลุมดำดูดวิญญาณเลยก็ว่าได้ชิปช็อกโก้เอาไว้มากินกับวิปครีมลามายอนนี่เขาว่าเผ็ดแต๊ดสั่นแล้วนี่ร่างกายฉันเป็นอะไรหยุดหยิบของหวานไม่ได้ตัดภาพมาที่ของสดเขาก็อลังการนะเธอขายเป็นแบบแพ็คๆแบบนี้ประหยัดดีเหมือนกันนะราคาหลักร้อยแต่ของพรีเมียมทั้งนั้นอันนี้ฉันว่าคุ้มแล้วคือโกรธแทบกรีดกินชั้นบนเมื่อกี้ สองพันห้าร้อย ลงมาหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยโดยสรุปเลยฉันว่าพวกขนมเนี่ยราคาแอบสูงแต่พวกของสดเนี่ยฉันว่าสมราคาแล้วที่เห็นหยิบไปเยอะแยะเนี่ยพวกแกเจอเลยคลิปรีวิวกินมาดูซิว่าของกินในดองกี้ที่ฉันซื้อมาทั้งหมดรสชาติจะเป็นเหมือนที่เขารีวิวกันไหมค่าเสียหายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท